ครับพี่น้อง TRITON ยกสูง สายซิ่งนะเอาไปลงทงครับพี่น้อง ลงทงในทงหน้านะแต่งยกสูงสไตล์ออฟโรด ยีราฟซิ่งนะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันกิโลขนาดไหนนำไปเบิ้งไอเสียมครับ พอลงทงให้ทงหน้าได้อยู่ครับพี่น้องนะมาสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที ไม่ได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับชม MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ GLX Plus Cab ยกสูงนะตัวนี้มันจะมีตัวเครื่อง สองจุดห้า กับ สองจุดสี่ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบล็อกตัวใหม่เครื่อง สองจุดสี่ ครับนะออกรถโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ ปีแรกพี่น้องเอาไปสร้างโตงวดผ่อนห้าพันเก้า นะอันนี้ล้อไม้ยางไม้ได้เลอะฉี่ขนหน่อยนึงนะไอ้เพิ่งจะใส่แม็กไม้ยางไม้มา ฟรีดาวน์ครับ ดูดิโคตรสูงเลยอ่ะโคตรสูงเลยอ่ะน้ำท่วมไม่ต้องย่านมานี่มึงลุยกับไปรถสูงมานี่พี่น้องไม่ต้องย่านจวดนะแบบสูงสูงซิ่งซิ่งไอ้ก็มีไม่ใช่แบบมีแต่ซิ่งแบบติดหัวเข่าอ่ะติดตุ้มม่องนะอันนี้จัดออฟออฟรถไปเลย เลขไม้หนึ่งแสนโล เกียร์หกสปีด นะตัวนี้ปีสองพันสิบเจ็ดนะ นะปีสองพันสิบเจ็ดครับแคปเปิดได้นะนะตัวนี้ นะตัวนี้ครับมันเป็นตัวเก่ามันจะเปิดไม่ได้แต่อันนี้มันเป็นตัวใหม่แล้วมันเปิดแคปได้ครับพี่น้อง นะวัยรุ่นเอาไปสร้างตัวผ่อนห้าพันเก้าปีแรกไม่ต้องย่านน้ำท่วมครับสูงกว่านี้ไม่ต้องย่าน เออเอฟเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ไอโหลดได้ไหมอ่าเดี๋ยวจัดให้อีกมาจะโหลดจะเอาขึ้นเอาดีดเอาดีดหน้าดีดหลังบอกบอกเดี๋ยวจัดให้มีอะไรที่ไอ้ทำให้ไม่ได้บ้าง เออขอแค่มาเนี่ยจะจัดศรัทธาขัดศรัทธาไม่ได้โอ้ยไฟสีผม นะทำ ลงไปพอลั่นพอได้เหยียบผมด้วยพี่น้อง พี่น้องฟังเสียงพอดูลั่นพอ เสียงมวนเนี่ยฟิวฟิวนะเอาเอาไปให้กินครับ จัดในทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับกับขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทเอาไปลงทงครับพี่น้องนะผ่อนห้าพันเก้าปีแรก สองจุดสี่พัดหน้าเดิมคันเดิมฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลย นะ รุ่นนี้มันจะแผ่นเพจมันจะเป็นสติ๊กเกอร์นะ อ่าสติ๊กเกอร์ตรงนี้ เห็นไหม มันจะไม่เหมือนพวกอิซูโตต้ามันจะมีแผ่นเพจแล้วตัวแผ่นเพจโตต้าจะอยู่ตรงนั้นอิซูจะอยู่ตรงนี้มิตซูอยู่ตรงนี้ มิตซูมันจะเป็นสติ๊กเกอร์ นะอ้าว จบศูนย์บาทสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง นะออกไม่ไปแดงอันนี้เจ็ดแปดแสนมันโคตรแพงเลย แต่มือสองโอ้โหหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฟรีดาวน์ปีแรกวัยรุ่นเอาไปสร้างตัวงวดผ่อนแค่ห้าพันเก้าหลังอันนั้นผ่อนแปดพันเก้าตลอดสัญญา แคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไป สองหมื่น วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้าไลน์แอดเฟซบุ๊กยูทูบหรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นพอ เดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยน เชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้นะช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านกับพี่น้องชาไปวัยรุ่น เอาไปลงทงกับพี่น้องแก้ว